เจ้า จงสาธุการพระเจ้า จงนมัสการพระองค์เจ้าฟ้า จงถวายเกียรติพระองค์ ผู้ดำรงสถิต นิรันดร เป็นกษัตริย์อยู่เหนือความเที่ยงธรรมสิ่งอื่นใด ชนทั่วไป จะได้ให้บรรยายชัยชนะ ของ พระองค์ จงสาธุการพระเจ้า จงเฝ้านมัสการพระองค์เจ้าฟ้า จงถวายเกียรติพระองค์ ผู้ดำรงสถิต เหนือนิรันดร ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์ทรงชัย เราร่วมใจ ถวายกายและใจในวันนี้เรายินดี ปรีดา จงสาธุการพระเจ้า จงเฝ้านมัสการพระองค์เจ้าฟ้า จงถวายเกียรติพระองค์ ผู้ดำรงสถิต เหนือนิรันดร จงเกษมยิ่งกว่าผู้ใดในซีโอน ครองนครทั่วโลกประชากรพระ วัน พระเจ้า จงสาธุการพระเจ้า จงเฝ้านมัสการพระองค์เจ้าฟ้า จงถวายเกียรติพระองค์ ผู้ดำรงสถิต เหนือนิรันดร
เชิญพี่น้องนั่ง ต่อไปนี้จะเป็นพิธีเปิดสมัชชาอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง เรียนเชิญคุณพ่อวัชรินทร์ต้นปรึกษาผู้ช่วยผู้ประสานงานสมัชชา และกรรมการดำเนินงานสมัชชาได้กล่าวรายงานขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนพระสังฆราชอันตนวีระเดชใจเสรี สมัชชาของบรรดาพระสังฆราช เพื่อที่จะพระศาสนจักรก้าวเดินไปด้วยกัน การเป็นเอกภาพ การมีส่วนร่วม และการทำพันธกิจ พระสันตะปาปาเปาโลที่ 6 เป็นผู้ริเริ่มให้มีสมัชชา เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2015 ซึ่งปัจจุบันครบรอบ 50 ปี จุดประสงค์เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกภาพ ระหว่างบรรดาพระสังฆราชกับพระสันตะปาปา คณะพระสังฆราชที่ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ จะให้การสนับสนุนให้คำปรึกษาแนะนำ อันเป็นสัญลักษณ์แห่งเอกภาพพร้อมกับแบ่งปันความรับผิดชอบระดับสากล เพื่อพระศาสนจักร สำหรับการประชุมสมัชชาของบรรดาพระสังฆราช สมัยสามัญครั้งที่ 16 นี้ จะใช้หัวข้อสำหรับพระศาสนจักรที่ก้าวเดินไปด้วยกัน การเป็นหนึ่งเดียว การมีส่วนร่วม และการทำพันธกิจ สมัชชาหรือซีนอด การก้าวเดินไปด้วยกันครั้งนี้ จะใช้เวลา ยาวนาน 3 ปี 2021 ถึง 2023 จะเป็นการก้าวเดินไปด้วยกันของประชากรของพระเจ้า ทั้งฆราวาสพระสงฆ์นักบวชชายหญิง พระสังฆราชและพระสันตะปาปา โดยแบ่งปัน 3 ขั้นตอนคือ สมัชชาระหว่างสังฆมณฑล สมัชชาระดับทวีป และสมัชชาระดับสากล จะเน้นที่การฟังประชากรของพระเจ้า การมีส่วนร่วม ความเป็นหนึ่งเดียวและพันธกิจ โดยมีพระจิตเจ้าเป็นผู้นำ ถ้าเปรียบรูปสามเหลี่ยม ก็เป็นการเอาหัวลง หลังจากที่ได้รับเลือกแต่งตั้งขึ้นดำรงตำแหน่งผู้นำสูงสุดของพระศาสนจักรคาทอลิก พระสันตะปาปาฟรังซิส หันความสนใจไปยังผู้ที่อยู่ตามชายขอบสังคม และผู้ที่อยู่ห่างไกล หรือผู้ที่ถูกทอดทิ้งจากพระศาสนจักร นี่กลายเป็นจุดศูนย์กลางใหม่ของพระศาสนจักร พระสันตะปาปาจะเปิดประชุมสมัชชา ระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 ตุลาคม 2021 ส่วนแต่ละสังฆมณฑลก็ทำพิธีเปิดของตน ในวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลาคม 2021 ซึ่งอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงทำพิธีเปิดสมัชชาในวันนี้ สมัชชาระดับสังฆมณฑล จะต้องให้เสร็จเดือนเมษายน 2022 ดังนั้น อัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง จึงมีขั้นตอนในการดำเนินการสมัชชาดังต่อไปนี้ 1. แต่งตั้งผู้ประสานงานระดับสังฆมณฑล คือคุณพ่อทวีชัยศรีวรกุลอุปสังฆราช 2. แต่งตั้งสมาชิกทำงาน 3. แต่งตั้งผู้จะเข้าร่วมประชุมสมัชชา 4. เตรียมแบบสอบถาม แล้วส่งไปยังพระสงฆ์นักบวชประชากรของพระเจ้า 5. สังเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากประชากรของพระเจ้าและทำเป็นเอกสารสำหรับผู้จะเข้าร่วมประชุมสมัชชา ได้ศึกษาและไตร่ตรอง เวลานี้เราอยู่ในขั้นตอน ของสังเคราะห์ข้อมูล 6. ประชุมสมัชชาระดับสังฆมณฑล ในวันที่ 22 ถึง 24 พฤศจิกายนศกนี้ 7. ยกร่างคำประกาศและแปลเป็นภาษาอังกฤษ ส่งไปที่สภาพระสังฆราช 8. ส่งไปที่สภาพระสังฆราชวันที่ 16 มกราคม 2022 9. สภาพระสังฆราชสังเคราะห์ 11 สังฆมณฑล และส่งสมัชชา ไปที่ระดับทวีป บัดนี้ ได้เวลาที่เหมาะสมในการเปิดสมัชชา อัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงแล้ว จึงขอกราบเรียนเชิญพระอัครสังฆราชอันตนวีระเดชใจเสรี ได้กล่าวเปิดสมัชชา และตัดริบบิ้น เปิดโลโก้หรือป้ายสัญลักษณ์สมัชชา ขอกราบเรียนเชิญครับ
บรรดาพี่น้อง นักบวชชายหญิงและสัตบุรุษ สำหรับการประชุมซีนอด ของบรรดาพระสังฆราชสมัยสามัญครั้งที่ 16 นี้ จะใช้หัวข้อสำหรับพระศาสนาจักรที่ก้าวเดินไปด้วยกัน การเป็นหนึ่งเดียวกัน การมีส่วนร่วมและการทำพันธกิจ ซีนอดการก้าวเดินไปด้วยกัน Synodality ครั้งนี้จะใช้เวลา ยาวนาน 3 ปี จะเป็นการก้าวเดินไปด้วยกันของประชากรของพระเจ้า ทั้งฆราวาสพระสงฆ์นักบวช พระสังฆราชและพระสันตะปาปา โดยแบ่งปัน ขั้น3ขั้นตอนคือ สมัชชาระดับสังฆมณฑล สมัชชาระดับทวีปและสมัชชาระดับสากล จะเน้นที่การฟังประชากรของพระเจ้า การมีส่วนร่วมความเป็นหนึ่งเดียวและพันธกิจ โดยมีพระจิตเจ้าเป็นผู้นำ ถ้าเปรียบรูปสามเหลี่ยมก็เป็นเอาหัวลง พระสันตะปาปาจะเปิดประชุมสมัชชา ในวันที่ 9 ถึง 10 ตุลาคม ส่วนแต่ละสังฆมณฑล ก็จะทำพิธีเปิดของตนเองเช่นวันที่ 17 ตุลาคม ชาวเราทุกคนเป็นศิษย์ติดตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นหนทางความจริงและชีวิต ขอพระจิตเจ้าประทานความสว่าง พละกำลังและจิตรมแห่งความรัก เพื่อที่จะก้าวไปด้วยกันในการเป็นหนึ่งเดียวกัน การมีส่วนร่วมและการปฏิบัติพันธกิจประกาศข่าวดี ซึ่งสอดคล้องกับกฤษฎีกาแห่งประเทศไทย ศิษย์พระคริสต์ศิษย์ธรรมทูต ขอพระเยซูคริสต์เจ้าทรงนำทางในการทำสมัชชาของอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง ให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยเถิด ดังนั้นเพื่อพระสิริมงคลของพระเจ้า และให้เป็นไปตามพระประสงค์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส และการเข้าสู่ขบวนการสมัชชา ในฐานะประมุขอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง จึงขอเปิดสมัชชาณบัดนี้ เชิญยืนขึ้น เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้า ความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
ขอสวัสดีบรรดาพี่น้องสงฆ์ นักบวช และพี่น้องสัตบุรุษที่รักทุกๆคนในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญสำหรับ พระศาสนจักร ในแต่ละสังฆมณฑล ที่มีการเปิด สมัชชาหรือว่าซีนอดระดับสังฆมณฑล สิ่งสำคัญก็คือ ขอให้เราเป็นหนึ่งเดียวกัน และภาวนา เพราะงานของเรา งานของพระศาสนจักรจะสำเร็จ ก็ต้องอาศัยการนำของพระจิตเจ้า เราเป็นเพียงเครื่องมือของพระองค์ ดังนั้นให้เราร่วมใจกันวอนขอพระจิตเจ้า ได้โปรดทรงนำทางการทำสมัชชาหรือว่าซีนอดของเรา ในครั้งนี้ ให้บรรลุผลสำเร็จ และสิ่งที่สำคัญก็คือ ขอให้ใจเรานั้นเปลี่ยนแปลง เพื่อที่เราจะได้นำ สิ่งที่พระจิตเจ้าต้องการนั้น ลงมาสู่ภาคปฏิบัติให้เป็นจริง